Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเปิดมาตลาดภาพรวมก็ถือว่าเขียวเนาะก็นะครับไม่ต้องไปอะไรกับมันมากเนาะก็อย่างที่เขาบอกคำว่านะครับในส่วนของตัว ตลาดแดงๆหรือว่าร่วงลงมาเนี่ยเป็นโอกาสที่เราสมควรจะซื้อนะไม่ใช่วิ่งหนีนะครับแล้วก็ตอนที่มันเขียวขึ้นมาก็ไม่ต้องไปรู้สึกดีใจอะไรกับมันนะครับเพราะเดี๋ยวว่ามันก็คงจะกลับไปแดงได้อีกมีขึ้นมีลงนะครับเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปนะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรจากมันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยากที่จะทำกำไรจากโลกคริปโตจากการลงทุนแต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าบางทีเราอาจที่จะเข้าผิดจังหวะเนาะอย่างเช่นนะครับตอนแดงๆเราเนี่ยอาจที่จะไม่กล้าเข้าแต่ตอนที่มันเขียวเนี่ยเรากลับเข้ามาเข้าตอนที่บวกไป 30% แล้ว 15% แล้วอะไรแบบนี้ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมองมันสุดแล้วมันถึงรอบที่จะต้องลงไปพักตัวอีกรอบนึงก่อนที่จะขึ้นรอบถัดไปอะไรแบบนี้นะครับก็นั่นแหละครับมันเป็นวัฏจักรแล้วก็มันก็เป็นในส่วนของตัวเรื่องปกติเนาะไม่ว่าใครนะก็คงจะเคยเจอแบบนี้นะครับแล้วเราคงก็จะได้เห็น Bitcoin ที่ร่วงลงไปแรงๆตอนนี้สามารถเด้งกลับขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็นะอาจจะมีการเด้งกลับลงไปอีกก็ได้แล้วก็เด้งขึ้นมาอีกก็ได้แบบนี้ก็มีอยู่ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับก่อนที่นะครับเราจะได้เห็นบทสรุปสุดท้ายนะครับของตลาดกระทิงว่ามันจบลงเนี่ยจะไปอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเราก็คงที่จะไม่สามารถตอบได้เนาะว่านะครับอาจจะเป็น 140,000 150,000 200,000 หรือ 800,000 เหมือนที่แพลน B เขาพูดเอาไว้ก็ได้นะแล้วก็มาที่ในส่วนของตัว Luna Classic นะครับขออัปเดตเพราะว่าเพื่อนๆก็อยากจะรู้ในส่วนของตัวการอัปเกรดครั้ง 3.3.0 ไปเนาะอันนี้ก็นะครับสำหรับนักพัฒนาเนาะในส่วนของตัว Cosmos เนาะก็ถือเลยครับว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ในเครือข่ายอาณาจักรของตัว Luna Classic นะที่ย้ายออกไปก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่นะครับเขาล่มสลายลงมาก็มีการกระจายกันออกไปนะครับตอนนี้ก็ได้มีสารจากตัว Terra Classic Community ออกมาแล้วนะครับสารเนี่ยส่งถึงนักพัฒนาทุกคนแล้วก็ DApp แล้วก็ Cosmos ทุกตัวนะครับให้กลับมาอยู่สู่ของ Luna Classic เนาะก็ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้นะครับสารที่ออกมาคือว่าเรียกนะครับโครงการและก็ผู้สร้างทั้งหมดกลับสู่ chain ของตัว Terra Classic เนาะหลังจากที่เขาเนี่ยได้อัปเกรดแล้วก็กำจัดอุปสรรคด้านการพัฒนาออกไปในส่วนของตัวภาษีการ burn ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็สามารถเรียกเก็บภาษีอย่างง่ายเนาะแล้วก็จะมีการนะครับที่จะหักภาษีเนาะตอนที่เราเนี่ยจ่ายเงินออกไปโดยที่เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากจนไม่จะมีต้องมานั่ง calculate เองคือแต่ละ node แต่ละตัวเนี่ยมันกัดที่จะไม่ได้สะดวกแบบนั้นแต่ว่าไอตัว 3.3.0 เนี่ยหลังจากที่อัปเกรดมาแล้วเนี่ยมันจะมีการเรียกเก็บภาษีอย่างง่ายเนาะที่ออกแบบมาเพื่อลดความยุ่งยากในการจัดการธุรกรรมอะไรต่างๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าตอนนี้เขาเรียกในส่วนตัว Cosmos ทั้งหมดกลับมาแล้วนะ แล้วก็มีกลับมาบางส่วนนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เห็นกัน ซึ่งตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สมมุติว่าเราทำธุรกรรมอย่างเช่นเราส่งตัวลูน่าออกไปประมาณนะครับ1,000ลูน่าเนาะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปคิดในส่วนของตัวภาษีการจ่ายเพิ่มอะไรแล้ว มันจะถูกหักจากนะครับการโอนไปทันที สมมุติว่าโอนไป 1,000 นะครับเขาคิดไปประมาณสัก 0.01 หรือ 1%อะไรเงี้ย คือมันจะหักจากจำนวนปริมาณ 1,000 นั้นนะครับ สมมุติว่าหรือว่าโอนออกไป 1,000 นะครับ หักไปที่ 1%ก็ประมาณสัก 10 ลูน่าอะไรแบบนี้ถูกไหมอันนั่นแหละครับ คือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเขารอคอยมาเนาะแล้วก็จะเกิดในส่วนของตัวการพัฒนา DApp อะไรต่างๆ เกิดขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเรื่องตัวเนี้ยคือมันคือ point หลักของตัว Terra เลยนะ ถ้าเกิดว่ามันจัดการได้เนี่ยคือว่าเดี๋ยวจะมีการเข้ามาพัฒนาแล้วก็ผู้คนที่เข้ามาสนใจเพิ่มนี่เองครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวการอัปเดตการเผาไหม้ของตัวเดือนธันวาเนาะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Cap with Hat นะครับประมาณสัก2ล้าน7นะ แล้วก็มีการเผา Luna Classic ออกไปนะครับประมาณสัก 4 ล้านนะครับ แล้วก็มีการเผาขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้มาจากตัว Terra Casino นะครับ ก็ถือว่ายังคงเผาต่อเนื่องนะหลาย ๆ ภาคส่วน แล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยก็พยายามจะช่วยเหลือกันอยู่ตลอดนะครับ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจสิ่งที่มันสำคัญคือตรงนี้ครับก่อนหน้านี้ถูกไหมครับ เราก็ได้ออกไปแล้ว แล้วก็มีนักพัฒนาหลายคนก็บอกว่าเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับที่อาจจะมีการประกาศเกี่ยวกับ Luna Classic เนี่ยอาจจะมีเมื่อไหร่ก็ได้จากวาฬครับหรืออาจจะมีจาก Binance หรือจากคนอะไรก็ได้คือ อาจจะมีเรื่องอะไรที่มันพลิกผันที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ได้ คือบางคนเฮ้ยราคามันไม่น่าจะกระโดดขึ้นไปเป็นพันเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์หรือว่า 0.01 ดอลลาร์อะไรแบบนี้ได้นะครับคือมันขึ้นอยู่กับว่าทันทีที่วาฬหรือว่าคนเนี่ยเขาต้องการที่จะสนับสนุนมันจริงๆ แค่ฟันธงนโยบายออกมา มันก็สามารถที่จะไปได้ ซึ่งก็มีหลายคนคาดการณ์เรื่องนี้เอาไว้ว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับ ไม่ให้มีการได้ตั้งตัวนะครับ หลายๆคนก็คาดว่าจะมีการเผาครั้งใหญ่แบบโชว์ตุ้มขึ้นมาเลยนะครับแล้วหรือไม่ก็จะมีการเดิมพันครั้งใหญ่คือแบบใหญ่มากๆนะครับแล้วทำให้ราคาขยับขึ้นไปอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็มีทางรู้เขาบอกว่าให้รอดูในส่วนของตัวปลายเดือนธันวาหรือมกราอะไรแบบนี้นะ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูนะครับอันนี้จากตัวคุณกรีนเนาะ transaction hash rate ตัวนี้คือมันจะบ่งบอกเลยครับว่ามีการนะครับทำธุรกรรมแล้วก็คือขนาดใหญ่มากเลยนะ ใหญ่ขนาดไหนครับ ใหญ่ขนาดที่ว่านะครับ มันเสียค่าธรรมเนียมสำหรับการทำธุรกรรมครั้งนี้ไปที่ 48 ล้านลูน่า ก็ถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยนะประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสัก180,000ถึง200,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราก็มารอดูครับว่าหลังจากนี้ตามที่นักคาดการณ์หรือว่านะครับ developer เขาบอกว่านะครับเราจะได้เห็นการพุ่งขึ้นแรงๆเนี่ยเราจะได้เห็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็รอดูจับตาดูกระเป๋าเหล่านี้ครับที่มันมีความผิดปกติเนาะว่าใครนะครับกำลังเตรียมตัวทำอะไรหรือเปล่าอาทีนี้ครับพักจากเรื่องของตัวลูน่าเนาะเราไปตามกันที่ตัว Bitcoin หรือว่าหัวใจหลักของตลาดคริปโตนะครับถ้าเกิดว่า Bitcoin ไปได้ Ethereum ไปได้เหรียญอื่นก็จะไปได้นะครับ อันนี้เรามาดูในส่วนของตัว กรุ๊ป BPCE นะครับธนาคารที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของฝรั่งเศสเนาะเตรียมที่จะเปิดตัวนะครับการลงทุนในส่วนของตัวสกุลเงินดิจิตอลหรือตัว Bitcoin นั่นเองครับสำหรับผู้ใช้ของเขาเนี่ยประมาณ 35 ล้านรายนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับตอนนี้เราจะได้เห็นแล้วนะค่อยๆทยอยมาถูกไหมเราได้เล่าข่าวแบบนี้ไปนะครับหลายครั้งมากก็ได้เห็นการพัฒนาการแล้วก็การเพิ่มขึ้นแล้วก็การยอมรับคริปโตหรือ Bitcoin มากขึ้นของตัวคนที่ไม่เคยที่จะสนใจเลยไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือว่าบริษัทเอกชนต่างๆเนาะก็ถือว่าเริ่มนะครับเริ่มเป็นหนทางที่ดีแล้ว แล้วก็นะครับมาถึงในส่วนของตัวข่าวของตัว Kraken แล้วก็ Ondo เนาะก็เตรียมที่จะบริจาคเงิน 1 ล้านเหรียญนะครับให้กับพิธีเข้ารับตำแหน่งนะครับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆคนเนี่ยบริจาคเข้าไปเนาะรวมถึงคุณ เจฟนะครับ CEO ของตัว Amazon เนาะแล้วยังไม่จบแน่นั้นนะครับตามมาด้วยในส่วนของตัว Ripple เนาะรายงานว่านะครับจะบริจาคเงินประมาณอีก 5 ล้านเหรียญหลังจากก่อนหน้านี้ที่เขาบริจาคไปแล้วเนาะให้กับพิธีการเข้ารับตำแหน่งของตัวโดนัลด์ทรัมป์เพิ่มไปอีกนะอันนี้ก็ถือว่าแหมโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีนะที่มาจากคริปโตจริงๆนะแล้วก็นะครับตามมาด้วยบริษัท Swiss Relay นะครับก็ได้เพิ่มนะครับตัว Bitcoin เข้าไปเนาะอีกประมาณสักนะครับ 1.2 ล้านนะในงบดุลของตัวเองเนาะอันนี้ก็ถือเลยครับว่าเริ่มมีการเก็บเข้าไปนะถึงแม้ว่าจะเพิ่มเป็นการเก็บแค่เล็กน้อยนะครับแต่ทุกคนก็เพิ่มมาแบบนี้เหมือนกันนะครับตอนนี้เขามีทั้งหมดประมาณ 30 BTC เนาะซึ่งนะครับก่อนหน้านี้นะครับหลายๆบริษัทก็ใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกันคือทีละนิดก่อนนะครับดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าการที่เขาเข้าซื้อจังหวะนี้คือดีมากเลยตอนที่ราคามันดิบลงมาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเห็นว่ากำไรแล้วก็มันสามารถที่จะรักษาเงินเฟ้อหรือว่าทำให้เขาเนี่ย ดันในส่วนตัวหุ้นของเขาเพิ่มขึ้นไปได้เนี่ยก็น่าจะมีการซื้อเพิ่มมากกว่านี้นะเพราะหลายๆคนเขาก็ใช้วิธีการนี้ถูกไหมคือหย่อนขาไปทีละเล็กทีละน้อยก่อนแล้วก็ตามมาด้วยนะครับกรรมาธิการของ SEC เนาะ Hester Peirce นะครับเชื่อว่าประธาน SEC คนใหม่เนี่ยจะให้ความสำคัญกับสกุลเงินดิจิตอลนะครับอย่างมากเนาะแล้วก็นะครับประธานรักษาการนะครับสามารถที่จะเริ่มทำงานในเรื่องที่นะครับมีความสำคัญแล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวกับการเข้ารหัสลับได้นะครับแบบว่าคือทันทีนะทันทีที่ มีการเข้ามารับตำแหน่งของตัวประธาน SEC คนใหม่ก็น่าที่จะให้ความสำคัญแล้วก็ดำเนินการไปควบคู่กับนโยบายของตัวโดนัลด์ทรัมป์เนาะก็ถือว่านะเริ่มมีข่าวดีออกมาเรื่อยๆนะครับและก็สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือว่าการที่ราคา Bitcoin ลงมาตอนนี้เป็นโอกาสให้เราเก็บแล้วหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เก็บตอนนี้นะครับหลายๆคนอาจจะรอให้มัน dip อีกรอบนึงค่อยเก็บทีนี้เราก็นะครับได้เข้ามาสู่ในส่วนของตัวการเขียวแล้วเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะได้เจอว่านะครับจะมีการปิดสวิตช์นะครับในส่วนของตัวรัฐบาลสหรัฐเนาะว่าจะมีการปิดทำการในอนาคตอันใกล้นี้นะเพราะว่าในส่วนของตัวเงินเนี่ยไม่มีนะแต่นะครับทันทีที่สภาผู้แทนราษฎรของอเมริกาผ่านร่างกฎหมายค่าใช้จ่ายเพื่อหลีกเลี่ยงการปิดรัฐบาลเนี่ยก็ทำให้ตลาดมันเขียวกลับขึ้นมาเนาะ และในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าตลาดเป็นใจให้กับเจ้ามือนะครับ เพราะมีเจ้ามือเนี่ยช้อน Bitcoin ไปกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในช่วงที่ตลาดมันลงแรงๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าเขาก็คงจะรอจังหวะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่านะครับตลาดคริปโตที่มันร่วงลงมาก่อนหน้านี้จาก180,000เนาะลงมาที่ประมาณสัก 92,000นะครับทำให้ Market Cap ของมันเนี่ยลดลงประมาณสัก 600,000นะ600,000ล้านนะครับแต่ว่านะครับจากข้อมูลของตัว Bitcoin ที่มันร่วงลงนะครับพอเราไปดูข้อมูลล่าสุดว่าเจ้ามือเนี่ยมองว่าเป็นโอกาสทองในการเก็บหรือเปล่า เราก็จะได้เห็นนะครับว่าระหว่างที่ Bitcoin นะครับมันร่วงลงมาเนาะกระเป๋าที่มี Bitcoin ประมาณสัก 100 ถึง 1,000 เนี่ยก็ได้ช้อนนะครับคือแบบรวมกันช้อนซื้อไปกว่า 1,000 ล้าน คือจังหวะนั้นใครไม่เอาแต่ว่าวาฬที่ถือ 100 Bitcoin หรือว่า 1,000 Bitcoin ในกระเป๋าคือนี่คือเขาเก็บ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 คือแบบตามเก็บกันแบบโอ้โหจนถึงขั้นที่ว่ามันมียอดทะลุไปถึง 1,000 ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่ Bitcoin ถูกไหมครับ มันก็มีในส่วนของตัวตลาดหุ้นด้วยที่มันร่วงเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ที่จะมีคนกลัวเนาะ แต่ก็นั่นแหละครับ เราก็อ่านข่าวแบบนี้เราก็จะรู้สึกเจ็บใจเนาะ ช่วงที่ผมเข้ามาในส่วนของโลกคริปโตใหม่ๆ ก็อาจที่จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน คือพอตลาดร่วงมาปุ๊บ เราไม่เข้าใจในโอกาสที่จะขายออกไป แต่กลับกลายเป็นว่าเราเป็นการทิ้งของที่มันถูกนะครับให้กับปลาวาฬไป ซึ่งหลังจากนั้นครับก็ได้เป็นการที่เราเนี่ยพอเริ่มเรียนรู้แล้วว่าโอเค พอตลาดมันแดงเนี่ยอาจที่จะต้องดูกราฟประกอบแล้วก็ทำการซื้อขึ้นไปเนาะแล้วค่อยไปขายเขียวๆอันนี้สำหรับใครที่จะเล่นรอบถูกไหมครับแต่บางคนอาจจะมีการแบ่งพอร์ตออกเป็น2พอร์ตคือเล่นรอบด้วยแล้วก็เก็บไปด้วยอันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับก็ถือว่าทั้งทำกำไรระยะยาวได้ด้วยระยะสั้นได้ด้วยนะแล้วก็มาที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับก็ถือว่าวันที่ 20 เนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะเนื่องจากว่ามี BlackRock ที่ขายออกไปนะครับวันที่ 19 เนี่ยยังพอว่าเจ้าอื่นขายออก BlackRock ไม่ขายออกนะแต่วันที่ 20 เนี่ยขายออกนะครับโดยรวมแล้วมีเงินขายออกไปที่ประมาณสัก 277 ล้านนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ตลาดมันแดงนั่นเองครับเช่นกันกับตัว Spot Ethereum ETF นะครับโห BlackRock ขายออกไปที่หลักร้อยล้านนะครับ ประมาณสัก103ล้านนะ แต่ว่า Grayscale ซื้อเข้ามาที่ 7.5 ล้านนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Fidelity นะครับ ซื้อเข้ามาที่ 13 ล้าน โดยรวมแล้วมีเม็ดเงินไหลออกไปที่ 75.1 ล้านนะครับ ก็ถือว่าแหมยับทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งในส่วนของตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ